ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยน ยางฝาวาล์ววีออสนะครับเพราะว่าเริ่มซึมๆแล้วจะเห็นว่ามันเป็นคราบเปียกๆนะครับ ผมเช็ดไปแล้วเมื่อกี้มัน เริ่มซึมเพิ่งเริ่มนะครับ เดี๋ยวจะมา ถอดให้ดูกันนะครับว่าถอดยังไง เปลี่ยนเองก็ได้เนาะง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า มันซึม รอบๆแล้ว อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเปิดฝามาก่อน ครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับคุณผู้ชมจะมันจะซึมอยู่แถวนี้เยอะอยู่ กับตรงนี้ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้เยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ออกเยอะเลย เมื่อกี้ยกขึ้นมาอ้าวถ่ายไว้แต่ว่าลืมกดถ่ายโอ้ยตอนยก แต่ก็ไม่มีอะไรครับถอดน็อตประมาณเท่าไหร่อ่ะสองสี่หกแปดสิบตัวสิบเอ็ดตัวอะไรนี่แหละ แล้วก็ยกขึ้นมาตรงๆงัดๆตรงนี้หน่อยนึงนะครับไม่ยากถอดถอดง่ายๆนะครับ ลืมกดลืมกดถ่ายหรือกดแล้วมันไม่ติดก็ไม่รู้พอมาเปิดดูอ่ะไม่มีโอเคไม่เป็นไรเนาะก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ครับยกขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยผมยกผมไม่ได้ถอดคอยนะผมถอดปลั๊กเอา กรอบแตกไปสองตัว แต่ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ อันนี้ก็คืออันที่มันเสียนะครับมันแข็งหมดแล้ว รถมัน สิบกว่าปีแล้วเนาะอันนี้ปีศูนย์เก้ารถปีศูนย์เก้า แต่ว่ารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับรถแค่เจ็ดหมื่นโลเองแต่ว่ามันซึม ซึมฝั่งนี้เยอะ ซึมฝั่งนี้เยอะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปไม่มีอะไรครับ ครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดนะครับแคะพวกขี้กาวเก่าเนี่ยนะครับ จะมีคราบกาวเก่าอยู่ แคะออกซะแล้วก็ทำความสะอาดซะหน่อย นะครับมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราแค่ออกให้หมด ระวังตกเข้าไปข้างในเดี๋ยวไปอุด ไปอุดทางน้ำมันเครื่องเขาอะไรเขา มันจะมีอยู่สองจุดตรงนี้นะครับตรงฝาที่ประกบตรงนี้เองเดี๋ยวเราก็ทากาวหน่อยหนึ่งตอนประกอบนะครับฝั่งนี้ข้างในนี้ส่วน นี้นะครับ เราก็ทากาวตอนประกอบเดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้างเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับ ก่อนจะประกอบ ก็จะประมาณนี้เนาะ เวลาทำความสะอาดนะครับก็มันจะมีคราบคราบขี้ตะกันอย่างเงี้ยครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เราก็เอา ใบมีดโกนก็ได้ขูดนะครับขูดแล้วก็ เช็ดด้วยผ้าชุบน้ำมันนะครับอย่างนี้นะครับผ้าชุบน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็มาเช็ด ผมเช็ดไปไอ้รอบนึงแล้วนะข้างนอกนี่เช็ดไปแล้วตรงนี้แต่ตรงนี้มันเป็นคราบคราบไอ้ คราบขี้ตะกันตรง ช่องคอยหัวเทียนนะครับก็ขูดซะหน่อยขูดนี้ มันเป็นขี้กากขี้กาก มันขูดออกให้หมดครับ ขูดออกแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมันเบนซินเช็ด ผ้าชุบน้ำมันเบนซินนะครับ เช็ดให้สะอาด ถ้ายังมีเป็นขี้กากอยู่แล้วก็ขูดใหม่ครับขูดใหม่แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด ประมาณนี้นะครับนะ หน่อยนึง เช็ดเช็ดรอบๆเช็ดหน้าสัมผัสให้เป็นเลี่ยม แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่รั่วนะครับเปลี่ยนใหม่ก็จะไม่รั่วเพราะโอลิงใหม่มันก็จะซีลอยู่อยู่แล้ว นะครับก็แค่นี้ตรงฝานะครับเดี๋ยวเราก็ เอายางประกอบที่ฝาสูบแล้วก็เอามาประกบใส่ ครับล้างเสร็จแล้วนะครับเช็ด เช็ดไอเอา ทิชชู่เช็ดตามขอบนี่นะครับให้ข้างในเนี่ยมัน สะอาดสะอาดหน่อย เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็เอา โอลิงนี่ใส่ลงไป มันจะมีหน้ามันบอกอยู่นะครับมันมันจะเป็นหน้าแคบหน้ากว้างเนาะก็ก็ใส่ หน้าแคบลงไปข้างล่างนะครับ มันจะใส่ไม่ผิดหรอกเพราะว่าถ้าใส่ผิดมันก็จะโป่งใส่ไม่เข้านะครับ ก็ใส่ไปอย่างนี้ กดกดให้มันเข้าไปในร่องนะครับ ถ้ามันไม่อยู่เอากาวหยอดก็ได้ให้ให้กาวมันช่วยยึดไว้เพราะเวลาเราเอาไปใส่บางทีมันอาจจะหล่นลงมานะครับต้องเช็คให้ดี กดให้มันแน่นๆจะหยอดกาวหน่อยก็ได้ หยอดกาวไว้เป็นจุดๆก็ได้ครับ กันมันหล่นลงมา เนี่ยครับเราก็ใส่กาวไว้เป็นจุดๆได้ เพื่อเวลาเรายกเราคว่ำมันลงมาเนี่ยเผื่อมันหลุด แต่โดยตัวของมันเองแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ต้องใส่กาวเพราะว่ามันมันเป็นโอลิง โอลิงยางมันซีลน้ำมันอยู่แล้วนะครับแต่ที่ใส่นี่คือการมันหลุดลงมาเฉยๆนะครับ หลุดไหมไม่น่าหลุดเนาะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่หลุด เอาชัวร์ไว้ก่อนถ้าเกิดหลุดลงมาแล้วมันหนีบ แต่ก็ไม่น่าจะหล่น นะครับมันจะไม่หล่นลงมา ทำนี้แล้วมันจะไม่หล่นไหมเพราะว่าเราใส่กาวให้มันช่วยช่วยเกาะไว้ก่อน ครับกันเหนียวกันเหนียว กดให้ดีแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงตรงจุดที่รอยต่อของฝาประกับหน้านี่ครับใส่กาวครับสองจุดนี้นะครับ เราต้องหยอดกาวสักหน่อยหนึ่ง โอ้โห ลืมกดบันทึกอีกแล้วตายอืม ยังไงกันเนี่ย ประกบลงไปพอหันมาดูกล้องอ้าวมันไม่บันทึกแล้วแบบนี้ ตายตายตาย โอ้เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งครับ เผลอเลยอีกไม่ได้กดจริงๆครับคุณผู้ชมไม่ได้กดถ่ายตอนตอนประกบฝาแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อย่างที่บอก ระวังอย่าให้โอลิงมันตกลงมานะครับแล้วก็ วางลงไปตรงๆแล้วประกบปุ๊บเลยก็เข้าง่ายๆพอมาดูกล้องอ้าวไม่ได้กดบันทึกอีกแล้วโอ้ยตายตายตาย แต่ก็ไม่ยากนะครับทำได้เนาะ ใครก็ทำได้ของง่ายๆนี้ ทำกันเองก็ประหยัดค่าใช้จ่าย มันไม่ได้ยากอะไรมันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนประกอบประกบลงไปตรงๆ ถ้าเวลาใส่น็อตก็ใส่ให้ครบทุกตัวก่อนนะครับก่อนที่จะขันแน่น ใส่น็อตให้ครบทุกตัวก่อนแล้วค่อยขันไล่ขันเอา อย่าเพิ่งไปขันแน่นทีเดียว ค่อยไล่ไป ก็แค่นี้ครับง่ายๆ ไม่รู้เป็นยังไงวันนี้ลืมกดถ่ายสองครั้งเลย หลังจากนี้เราก็จะประกอบเข้าไป ประกอบประกอบส่วนต่างๆเข้าไปนะครับขันน็อตให้แน่นแล้วก็ประกอบไล่ประกอบให้หมด ไล่ให้หมดทุกตัว ก็โอเคครบทุกตัวแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็ใส่สายนี่เข้าไปคืนเข้าไป ก็แค่นี้แล้วก็ประกบฝาก็เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวประกบฝาก็เสร็จแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรมากมาย ครับตอนนี้ก็รันเครื่องอยู่นะครับเพื่อ ดูว่ามันจะมีรั่วมีซึมอะไรไหมนะครับหลังจากเราเรา ประกอบเสร็จเราก็ต้องติดเครื่องแล้วก็ลอง test ดูนะครับแล้วก็ คอยดูด้วยว่ามันมีน้ำมันซึมมีน้ำมันรั่วอะไรไหมนะครับก็ ต้องคอยติดตามดูอีกสักวันสองวันก่อนนะครับเวลาเราใช้แล้วต้องมาเปิดดูนะครับประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ติดเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ประกบฝาแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับที่รับชม